ยายได้อะไรช่วยนะในการไอ อันนี้คือเลมอนมะนาวนะคะ มะนาวกับเกลือ อ่ะยายจิ้ม อ่ะ มะนาว ยาย <coughs> ยายจิ้มจิ้ม มันช่วยได้ใช่ไหม ในการแบบให้ชุ่มคอเนาะ เออ มะนาวจิ้มเกลือแล้วก็ดูดจุ๊บจุ๊บ เห็นยายมาคุเล่ตอน <coughs> ตี 4 เช้า กินบักนาวกับเกลือ เพราะว่าอิหยังยายคือหิวแต่เช้า
มันคันคอเลย
เด้อ อ๋อ คันคอก็เลย เพราะฉะนั้นอย่าให้ขาดเนาะ มะนาวกับเกลือเนาะ ไว้ใกล้ๆ กินไม่ได้แซ่บเถอะ เจ็บๆ มะนาวกับเกลือช่วยให้ชุ่มคอ ถ้ามีอาการไอ แล้วก็เนี่ยน้ำอุ่น น้ำอุ่น เอาอีกไหม เอาอุ่นๆ เนาะ เอาอุ่นๆ อีกจักหน่อยเนาะ